สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาว และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย และก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่องบ่าว Phon Studio เนาะ มื้อนี้มาพ้อกันในวันที่ สิบแปด เดือนมีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ มื้อนี้บ่าวพรก็ได้พาสาวบนหรือว่าเอื้อยบนมาโรงหมอเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนั้นน่ะมีพ่อกับแม่เพิ่นมาแต่ฝรั่งเศสเนาะพี่น้อง แล้วที่นี่แหละเพิ่นไปเยี่ยมยามถามอาการสาวบนเนาะ ถามเรื่องราวหลายๆอย่างเนาะ และเพิ่นก็ได้ฝากเงินไว้ให้นำบ่าวพรเนาะ เพื่อพาสาวบนนี่ไปโรงหมอเพื่อจะไปกวดเลือดเนาะ ซึ่งมื้อนั้นก็อ่าแม่พ่อเพิ่นมาจากประเทศฝรั่งเศสเพิ่นก็ได้ถามว่าได้ถามสาวบนหั้นนะเพิ่นบอกว่าได้ไปโรงหมออยู่บ่สาวบนบอกว่าบ่ได้ไปเนาะพี่น้องก็คือแบบว่ากินยาแบบซื้อยากินในบ้านหั้นนะบ่ได้ไปกวดเลือดกวดอิหยังบ่ได้ไปอัลตราซาวด์บ่ได้ไปอันแทกคลื่นหัวใจเนาะคล้ายๆแบบว่าหมอมาในบ้านหมอกระเป๋ามาซักมีแต่ว่าเมื่อยแล้วก็ซักยาเข้าหั้นนะจักยาอิหยังก็บ่รู้เนาะพี่น้องซักเข้าไปตอนแรกๆก็มีแรงอยู่บัดพอผ่านไป สองสาม วันก็กลับมาเป็นคือเก่าเนาะซึ่งมื้อนี้บ่าวพรก็ได้พาเพิ่นมาโรงหมอเนาะพี่น้องกวดสุขภาพเพิ่นเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะพี่น้องว่าสาวบนเพิ่นมีโรคประจำตัวอิหยังแหน่เนาะเพราะว่าสาวบนนี่เพิ่นมีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนาะพี่น้องก็คือเป็นโรคบ้าหมูหรือว่าลมชักนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเอาละพี่น้องเดี๋ยวไปอ่ารอฟังอาการเพิ่นเลยเนาะว่าอาการเพิ่นเป็นจั่งใดกันแน่
นะ
บ่ได้เคยไปดึกไปดื่นนอนบ่หลับ
เออ อืมกินกินอาหารประเภทอ่อนๆนี่ก่อนพวกข้าวต้มนี่ก่อน
เป็น
กินพวกลวกผักลวกหยังไปก่อน เข้าใจปะ
เออ
อ่าโอเค
พาเพิ่น ตอนนี้ก็เพิ่นก็มาฮอดเรือนแล้วเนาะบ่าวพรก็สิมาอ่านสรุปอ่า
อืม
สรุปอันที่เพิ่นเป็นนะเนาะพี่น้อง เนาะ ถึงอันทางหมอก็ได้แนะนำแล้วบ่ว่าเป็นหยังสาวบน
ยังบ่ได้บอกนะ
ยังบ่ได้บอกบ่
ถ้าบอกเจ้า
เพิ่นว่าให้บ่าวพรอ่านเนาะพี่น้อง
ถ้าบอก
เดี๋ยวบ่าวพรจะอ่าน อันนี้สิเป็นเพิ่นว่า หยังก็แทกคลื่นหัวใจบ่อิหยังประมาณเนาะพี่น้อง คลื่นหัวใจนี่นะนี่ เพิ่นว่าก็เป็นปกติเนาะปกติหัวใจของเพิ่นนะ ดูดีเนาะ เดี๋ยวบ่าวพรจะสรุปสรุปเรื่องเนาะพี่น้อง สรุปเรื่องอ่า
อ่านว่า
เพิ่นว่าอยากขาดเลือดเนาะสาวบน อยากขาดเลือดเพิ่นว่าแล้วก็ขาดสารอาหารแน่
โดย
ก็เจ้าให้แนะนำให้เจ้าหากิน อ่ากินเนื้อแน่นะเนื้อที่มีแดงๆนะบ่แม่นเนื้อดิบดอกเนาะ วินิจฉัยผลกวดเพิ่นว่าตับขนาดปกติ ตับขนาดปกติเนื้อเยื่อ สม่ำเสมอบ่มีก้อนเนื้อเส้นเลือดบ่ตึง บ่มีก้อนเลือด ถุงบี ธงบีเนาะธงบีก็ ผนังบ่หนาน้ำบีใสบ่มีนิ่ว ท่อส่งน้ำบีในตับบ่ตึง บ่มีนิ่ว แล้วก็อิหยังนี่ท่อ ท่อโกเลดกบ่ตึงบ่มีนิ่ว เส้นเลือดในตับบ่ตึงบ่มีก้อนเลือด คือธงบีที่ปกติเนาะพี่น้องแล้วก็ตับอ่อนเนาะ ตับอ่อนขนาดปกติเนื้อเยื่อสม่ำเสมอ บ่ตึงแล้วก็บ่มีน้ำขัง ม้าม ม้ามนี่แต่ว่าภาษาไทยก็เจ้าเอิ้นอิหยังก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องม้ามนี่ก็ขนาดปกติเนื้อเยื่อสม่ำเสมอเส้นเลือดในม้ามบ่ตึงบ่มีก้อนเลือด มักไขลังเบื้องขวาขนาดปกติ สม่ำเสมอ มักไขลังเบื้องซ้ายขนาดปกติเนาะมดลูกขนาดปกติ ห้วยไข่ห้วยไข่สองข้างบ่มีหยังผิดปกติ ภาคส่วนอื่นๆส่วงท้องบ่มีน้ำขัง บ่มีต่อมน้ำเหลืองที่ผิดปกติสรุป อ่าสรุปเรื่องเนาะสรุปปัจจุบันผลเอโกยังบ่พบเห็นสิ่งผิดปกติ คือขาดแต่เลือดและก็ กระเพาะเพิ่นน่ะมีแบคทีเรียเนาะ
กินเผ็ดก็บ่ได้
ทางหมอก็ได้อันแต่ง แต่งยาให้และก็ ยาที่ค่อนข้างจะหลายนะพี่น้องผู้
มันก็บ่ตายแล้ว
อ๋อ ยาหลาย
อืม
แต่สาวบนนี่อ่านหนังสือเป็นบ่
อ่านเป็นอยู่
เป็นจบปยังก็
ปสาม
ปสามน่าจะอ่านภาษาลาวเป็นเนาะแต่ในป้ายเนี่ย
ภาษาลาวกับภาษาได้อื่นก็คือเป็น
แต่ แต่ในป้ายก็มีการเขียนอยู่เด้อสาวบนนี่การเขียนนี่เขียนเป็นภาษาลาวอยู่เด้อ อืม อ่าเดี๋ยวสิแนะนำเพิ่นเนาะพี่น้อง ยาตัวนี้ กินหลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ด แลงหนึ่งเม็ดตัวนี้เด้อ ตัวนี้
อืม ใช่
ตัวนี้ก็หลังอาหารเด้อสาวบน เช้าหนึ่งเม็ดแลงหนึ่งเม็ดตัวนี้ก็ได้
อาหารบ่
ส่วนตัวนี้นะทรงกิน เช้าหนึ่งถุงแลงหนึ่งถุงตัวนี้ตอนเช้ากับตอนแลงหลังอาหารทรงกินเทื่อละถุง แต่ตัวนี้ ก่อนอาหารมีแต่ตัวเดียวนี่แหล้วว่าก่อนอาหารเช้าหนึ่งเม็ดแลงหนึ่งเม็ด ตัวนี้ก็คือกันเด้อสาวบน อ่าหลังอาหารตัวนี้เช้าหนึ่งแลงหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้เช้าหนึ่งแลงหนึ่งหลังอาหาร
บ่ฮักอ่ะจนเอาเผ็ดใจมานะ มันแน่นขึ้นแล้วก็เมื่อยเลย
แบบแน่นอกบ่
เออ เมื่อยแน่นเมื่อย
กับขาดเลือดเนี่ยขาดสารอาหารเนี่ย
กินหยังก็บ่ได้น่าจะกินหมักม่วงลองเบิ่งก็น่าว่ามันตดมันอะไร
เออ
ไปถ่ายก็ยากหาบ่ได้บอกหมอถ่ายก็ยากยากได้แม่นความหมอเว้า
โอ้ เอาเก็บไปเด้อนี่
กินมะม่วงวันโลดน้ำเจ็บท้อง
เผื่อไปโอกาสหน้าเขาบ่ให้เจ้ากินแบบกะเจ้าบ่ให้เจ้ากินเค็มกินเผ็ด
อืม
อืมให้เจ้ากินผักหลายๆเพื่อถ่ายสะดวก
เออ
แล้วก็กินเนื้อนำทั้งค่ายากับค่ากวดเพิ่นก็ค่อนข้างแพงเนาะเพราะว่าแพงนั่นแหละถ้ามันเป็นคลินิกคลินิกเอกชนเด้
เออแม่นน่ะเนาะอันว่า
ถ้าเป็นอันโรงหมอรัฐโรงหมอหยังก็
เป็นภาษาเวียดซานะ
อ่า
แต่คนเวียดเนาะ
อ่าเป็นโรงหมอต่างประเทศ
เออ
มาเปิดอยู่ฝั่งลาวเป็นคลินิกต่างประเทศนะ
แม่นแหละเนาะเพราะจังแพงนั่นแหละ
ถ้าเป็นโรงหมออันนั้นก็บ่แพงปานนี้อันนี้มัน
อืมอยากให้พ่อไปกวดหั่นเด้บ่พ่อก็
แบบเครื่อง อันนี้ก็สิเป็นเงินเหลือจากอ่าพาเพิ่นไปหาหมอเนาะพี่น้องเป็นเงินแม่ของ
อืม
แม่ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝรั่งเศส
เออ
เพิ่นมามื้อนั้นมาเยี่ยมยามสะบนนั่นแหละเนาะเพิ่นก็ให้ทางเบื้องหลังให้บ่พรไปหาเพิ่นพาเพิ่นไปหาหมอแม่อยู่ทางฝรั่งเศสจังได๋ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆอาสะบนเหลือจากไปโรงหมอ
เออขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อคุณแม่ใจดีเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงให้เบิ่งให้แยงลูกหลานแหละเฮ็ดได้ก็ได้ขอขอบคุณหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงหั้นแหละแม่อยู่ไสก็ได้
อ่าอวยพรให้เพิ่นได้เด้อ โดยเอาเก็บไว้เด้อบ่พอดก็อยากรู้ว่าอาการนี่หลักๆนี่มันเป็นจังไดแหน่ลองเล่าให้ฟังหน่อยสะบน
เมื่อยแหละเวลามันสิเป็นแล้วมันทึบมาใส่ในเส้นนี่ฮึบมาใส่แล้วมันก็เมื่อยตีขึ้นเลย
ตีขึ้นสมองบ่
เออเวลามันสิเมื่อยมันยิกๆๆในตามันมันคือมันมีเส้นประสาทอยู่นั่นก็ได้
จุดหลักๆคือแน่นหน้าอกบ่
ยิกๆเออแน่นหน้าเอิกกินหมักพริกก็บ่ได้แซ่บนิด
แม่นแหละ
นิดหนึ่งก็บ่ได้เดะ
มีแบค เพิ่นว่ามีแบคทีเรียในในอันกระเพาะอาหาร
เออก็บ่ได้สู้กินเผ็ดแต่หึงแล้วบ่ได้ค่อยกินแกงหน่อหมอกหน่อไม้ก็บ่ค่อยกินได้กินแล้วมันร้อนมันอ้าวในในแสบมันแสบ
อ๋อ แม่นๆหลักๆคือตัวนี้แหละ
แต่เก่าก็บ่ได้คือบ่ได้เป็นกระเพาะหรือว่ามันแก่แล้วบ่กระเพาะแก่แล้ว
แม่นนะ
บ่ได้สู้เป็นอาชีพว่าอันนี้เพราะว่าบัดอยากเป็นก็ร้อนรนพ่อมานอนเฝ้าหั้นก็ฮ้องโก๊กๆเปิดพัดลมก็ยังคือเก่าเพราะเออเออยันแม่นแล้วมันร้อนอะลีเดะเมื่อยเด้เมื่อยเด้ว่าจมแต่พ่อ
แม่นๆเกี่ยวกับกระเพาะเจ้าแหละเจ้า อ่า มันร้อนแล้วมันตีขึ้นทาง
เออมันตีขึ้นแหละเมื่อย
แสบเบิดหูดังบ่
อืมบ่ได้แสบได้แต่ว่ามันแน่นแล้วมันสิเวลามันเมื่อยแล้วมันสิน่ะขึ้นหัวใจนี่แหละมันขึ้นใส่หัวใส่หูใส่ตาเลยแล้วก็มึนอืมมึนชาเลย
อ๋อแล้วก็อยากล้มเลย เกี่ยวกับ เนาะ
อืมมันเลยบ่เกี่ยวกับตัวนี้แหละบ่บ่มักเป็นไข้เป็นโรคอันนี้
บ่เป็นไข้เลย
เออบ่เคยเป็นไข้นะหมู่เป็นแต่เทื่อเดียวนั่นแหละก็มาเป็นชักสิเลยได้แต่เข้าโรงเรียนเป็นไข้ยุงแต่ตอนนั้นแล้วเลยหมู่เป็นไข้แซวนี่บ่ไข้โอ้ยมีแต่อาการเดียวเพิ่นสิเป็นมีแต่เฮ็ดให้ให้เราชักอย่างเดียวให้เมื่อย
อ๋อ
หมู่ไข้กองน้องแนงก็บ่
โดยโดยโดย
มีแต่พยาธิอันเดียวที่เพิ่นให้ข้อยไข้ค่ะ ให้ซ้ำไข้แหละอันนี้มันทรมานจิตใจ เมื่อยร่างในกายโอ้ยในหูในตานี่เห็นหยังก็บ่อยาก เห็นแล้วเฮ็ดให้เมื่อยแล้วบ่อยากเห็นจังว่า เอิ้นหาพ่อแม่แหล้วเบิ่งแยงลูกเด้อ
คืออัน คือสาวบนนี่เพิ่นอยู่กับลูกสองคนบ่
โดย
ในเรือนหลังนี้แต่ว่าพ่อเพิ่นน่ะมีแต่พ่อเพิ่นน่ะไปเอาเมียใหม่อยู่
เออ
อ่าจากเฮือนเพิ่นไปจากเฮือนของสาวบนน่ะไปหาเฮือนเมียใหม่ของพ่อเพิ่นน่ะ
เออ
ประมาณจักสามร้อยเมตรเนาะพี่น้อง
อืม
สรุปแล้วเพิ่นอยู่อ่า กับน้องฟอร่าบ่ คนบางอย่างเนี่ยเนาะพี่น้องกินมังโมบางอย่างเนาะ
โดยเออน้องว่า
แล้วก็เพิ่นก็ลูกชายเพิ่นก็คือว่าสองคนแต่ว่าไปอยู่นำชาวบ้านแบบใครไปอยู่นำญาติพี่น้องของพ่อแม่นะ
เออผู้หนึ่งค่ะกำลังไปทำงานอยู่ในหลักสามนี่นะ
แบบ อ๋อผู้ผู้
เพิ่นไปเฮ็ดงานผู้ลูกกกค่ะ
ผู้ ผู้ลูกกกชื่อหยังเกาะ
ชื่อบอม
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ไปอยู่นำพ่อบ่
โดยอยู่นำพ่อ
คล้ายๆกับไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ
ให้มาเออ เออไปรับใช้เพิ่นนั่นแหละไปเลี้ยงงัวนำเพิ่นงัว อันเอื้อยน้องแน่แล้วไปเลี้ยงนี่แหละ
โดยโดย
ก็มาจอบแม่หลายมื้อแล้วเห็นแม่เมื่อยแล้วมาจอบได้ผู้น่ะก็ได้ผู้ชายคน
สรุปแล้วอัน ผู้ใดจะนึ่งข้าวนึ่งน้ำมากิน
ผู้ผู้หญิงและหนึ่งมื้อน่ะผู้ชายนั่นแหละ
คล้ายๆบางทีก็
มื้อ อืม
เพิ่นก็นึ่งเพิ่นเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เออเข้าโรงเรียนห้องปห้าผู้อันผู้น้อยผู้ชายผู้น่ะ ผู้หญิงห้องปหนึ่งแหละ
อ๋อ อ๋อ
ผู้น่ะปห้า
อืมเนาะ
เออมาจอบแม่อยู่เห็นแม่เมื่อยมาหาแม่นอนมา
อืม
นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้แม่เวลาน้องบ่อยู่ก็ได้ มาเบิ่งแม่
ก็ลองกินเบิ่งเนาะ ก็คือสิไข้ขึ้นกว่าเก่าดอกเพราะว่าได้กินยา
เออ เออจะทูดแหละให้ดีให้เซาแหละ ให้สะบนดีดูเช้าเด้อสะบนก็โนบอยู่โอ้ยไปก็จะทูดเด้อให้ถึงให้ต้องเด้อ
ก็คือสิเซาอยู่ดอกก็ก็คือสิไข้ขึ้นหั้นนะ
ขอบคุณหลายแหละ
ดีกว่าเจ้า เจ้าซักยาทุมั่วๆได้เนาะซักยาทั่วๆไป
เออซักยาไปมั่วว่าหันไปซักโควิดว่ะเพิ่นว่าน้าหมู่ติดตามให้พังว่ะ ไปลองซักดูโควิดลางเทื่ออันดีก็มีได้ว่ะ คำบ่ดีก็ตายเลยก็ดีได้
อันไวอันหยังก็วัคซีนหั่นบ่
อ่ะ เออวัคซีนน่ะ
บางคนก็ว่าซักแล้วหะเป็นโรคอันอื่นแล้วเซาอิหยังประมาณนี้บ่แต่ว่าไปซักแล้วเป็นจั่งใดจ้ะ
เออหันนั่นแหละคิด อืม ซักโลบ่ได้อยู่บ่ได้เซาซัก
แฮ่งหนักกว่าเก่า
เออให้หยิกๆบัดอยากเป็นก็เป็นคุมื้อนี่ค่ะ
โอ้
แล้วบนก็โอ้ยคิดผิดแล้วพ่อก็ให้
เจ้าไปซักตัวนั้นมาบ่จั่งหนักกว่าเก่าอะ
นอน เออ เออ
ซักอันวัค
พ่อให้ว่าอยู่ในเรือนยังแล่นไปชักยมชักยาชักแล้วว่าลางเทื่อมันเซาก็มี
หลายคนก็หลายคนเว้านะ
เออ เออหลายคนเว้าแหละ ว่านำลูกลูกจากดีจากเช้าก็อยากไปนี่แหละเนาะ คนมันป่วงหลายคนมันพังตายแล้วก็ป่วงอยากดีจากเช้าเลยยาหยังก็จะกิน
ส่วนหลาย อืม ที่จริงแล้วบางคนก็ว่าวัคซีนมันดี
อืม
เฮาเป็นโรคอันอื่นเฮาเซาบางทีมันก็
แม่น
รักษาได้เฉพาะโรคนี้เนาะพี่น้องแต่คนเฒ่ามักเมามอยกันหั้นนะเลยเฮ็ดให้ชาวบ้านนี่โห่ไปซัก
เออแม่นหั้นแหละ อือ เออ
บ่พอก็จนบ่ได้ซัก
แล้วบ่าวสะบนก็หูหนวกเลย
โห่ไป
โอ้ยว่าลำบาก
อ้าวน้ำบ้าหูหนวก
อืม แล้วบ่าวก็หูหนวกเลย
อ่า
จากโควิดนะ ตาสงสารละบ่าวก็ได้ โอ้
มันอันตรายเนาะพี่น้องคือบ่พรนี่ก็หลายคนอยู่ข่มเหงบ่พรไปซักบ่พรบ่ว่ะ
อืม อืม เอออย่าไปเด้อบัดนี้เด้อ
ทุกวันนี้ก็ผ่าน
อย่าไปเด้อบ่าวพร
<laughs> ผ่านไปเอาล่ะสะบนบัดนี้ก็สิขอตัวลำลาเด้อ
เออ ขอบคุณหลายๆแหละบ่าวพรก็ได้ให้อยู่ดีมีแรงสาธุให้โด่งดังไปหน้าเด้อ
โดยโดย อ่า โดยโดยโดยเนาะ
ให้เบิ่งแยงอันเอื้อยน้องนี่
จังได๋ก็ขอบคุณเนาะแม่ทางฝรั่งเศสเนาะพี่น้อง
เออขอบคุณหลายๆเด้อแม่อยู่ทางภาคนั้นก็ได้
ที่ ให้เงินค่าไปโรงหมอเนาะ
ให้อยู่ดีมีแรงเออ ให้เงินลูกไปโรงหมอแหล้ว
โดยโดย
อย่าป้าอย่าถิ่มลูกเด้อคุณแม่เอ้ย ลูกก็บ่ลืมแม่ดอกนึกไว้ในใจเสมอแหละ
โดย โอเคเนาะ
คืนก็นึกหา
ซึ่งคลินิกแห่งนี้นะที่บ่พรไปเขาเจ้าจะถามก่อนเนาะพี่น้องค่ากวดราคาส่ำนี้ไหวบ่อิหยังประมาณนี้เพิ่นจะถามราคาก่อนเด้พี่น้องคือต้องจ่ายเงินก่อนจั่งได้ไปไปกวดหรือว่าไปตรวจเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่พรก็ขอตัวไปก่อนเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะจั่งใดบ่พรก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามาหับเบิ่งหับชมคลิปบ่พรจนจบเนาะขอบคุณหลายๆและก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งที่เป็นกำลังใจให้บ่พรมาตลอดเนาะที่แสดงความคิดเห็นที่กดหัวใจที่กดไลค์นะบ่พรก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะพี่น้องบ่พรขอตัวไปก่อนเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่น้องไปแล้วสบายดีและสวัสดี